นะ
โท่งไว้โท่งน้ำหนักไว้
นั่นแหละ
ขึ้นร้อยบุ้มอยู่ดิ
แสดงว่าพ่อค้าแน่นอน
มันมันมันตามออเดอร์อย่างนี้มั้ง
ยกง่ายยกพอดี
ออเดอร์สั่งมาแบบนี้ก็ตัดเผื่ออยู่แล้วนะสิบเซน เผื่อกันแตกไป
นั่งดีไหม
เนี่ยตัวนะ
ถ่ายคลิปเองถ่ายนะ
หนึ่งสอง
ถ่ายคลิป
สาม
ไล่คางแน่มันจะเห็นไก่
ทหารเขาประมาณนั่งจะพุ่งกันจะพ่นบ่
เต็มที่ ศรัทธาเลย มากระทางที่ตะวันทางที่เหนือเนาะมาทาง เดี๋ยวเสียปอดพี่ ประตูคนนี้นะ แต่คนนี้แหละเนี่ย ใหญ่มากเลย กองแล้ว ปล่อย เก็บภาพเก็บภาพอ่าน อ่านออกแล้ว ไม่เวลาในรถเลย
คนเลยเปิดประตูมาส่องไฟ
รถตู้
รถตู้คันหนึ่ง แต่คันพิกอัพผมไม่เห็นมันมันสีดำมันมืด แต่รถตู้มันจอดข้างนอกสีขาวมันเห็นไกลไง
อืม
แล้วก็ไงแล้วแล้ว
มามันผมส่องไฟใส่มันก็ส่องไฟคืนส่องไฟใส่ส่องไฟใส่ส่องไฟใส่มันบอก มันก็ส่องไฟใส่ผม
แต่ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ตัด
ยังไม่ตัดยังไม่ตัด ผมก็ปิดประตูส่องไฟใส่นะ แสงจ้ากว่าของเราไง
อืม
ผมก็ปิดประตูกลัวมันจะสวนมา
อืม
พอมันปักแจ๊ดเครื่องมันจะดังแจ๊ดแจ๊ด มันคิดว่ามันมันมันจะเอามันตั้งใจอยู่ในเครื่องอยู่แล้วผมเปิดประตูวิ่งเลย คนหนึ่งวิ่งไปแล้ววิ่งมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว แล้วคนนั้นก็บอกส่องไฟใส่ส่องไฟใส่ส่องไฟตามเลย ผมก็วิ่งลงไปหากุดรองเลย
เมื่อจะตัดคิวตรงนี้
ท่านรองเลย พอถึงถึงโน่นไม้มันก็ล้มได้ยินเสียงไม้ล้มอยู่ ถึงโน่นแล้วผมถึงโน่นแล้ว
อืม
ถึงกุดท่านรองแล้ว
เพราะมันตัดไวขนาดนั้นเลย
โอ้ยเร็วครับเร็วสิบกว่านาทีไปเลยอ่ะ
ยังไม่เครื่องไฟฟ้าทำไมเครื่องตัด
เสียงไม่ดังเสียง แก๊ส
ตามเครื่องผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าสองเครื่องเครื่องนี้
ผมก็วิ่งเลย แล้วตอนวิ่งก็กลัวมันจะสวนไล่หลังอีก รองเท้าไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพ่อนอน
มีแน่กันมาวัดคือ จากเส้นจากหนาวจากเผลอเนาะแม่น ได้วัดโอ้โหความที่ว่าขนาดลงมานำแม่ง เป็นเจ้าของร้านยกคำด่าโอ้ยตัวประเทศใครประตูพูดก็มากหลายหลังต่ำ
มวยครับ
ก็คือเขาไปแล้ว
เต็มเลยครับคิว
ช่างปัดช่างปัด
แข่ง แข่งสลากแข่ง
รถ
หาดีนะ
สกวนะครับเป็นตัวแทนของ
ส่งคลิปที่ส่งให้
อ๋อส่งให้หมดแล้ว เดี๋ยว น้องหมาตัดไปตัดเพิ่ม
เขารู้ตัวว่า มีคนตื่นแล้วมีคนเห็นเขาแล้ว เขาคงรีบ ถ้าไม่มีใครตื่นเขาคงจะเอาหมดนะ เพราะว่าพระพระที่วัดก็ตื่นหมด เห็นหมด แต่ไม่มีใครกล้าออกเพราะกลัว เพราะพระที่วัดไม่ใช่นักรบไม่ใช่นักสู้ไม่มีอาวุธ เขามาเขาเตรียมพร้อมมาหมดเพราะว่าหลวงตานี่ มาใหม่คนที่อยู่ก่อนหลวงตาก็ได้วิ่งแล้ว วิ่งก่อนหลวงตาแล้ว แต่พระรูปนั้นออกธุดงค์ไปแล้ว ได้ข่าวว่าออกไปธุดงค์ทางพม่า
หลวงตาคนนั้นมา
จอดมันเหยียบใบไม้แห้ง เสียงใบไม้แห้งมันดังเสียงรถมันจอด แล้วมีเสียงคนเดินเข้ามาอาตมาก็คิดว่าเอ๊ะเขามาทำอะไร เลยเปิดประตูออกมาโดยไม่ได้เดินออกมาประตูได้แค่ชะโงกออกมาส่องไฟดู เห็นสองคนมันยืนอยู่ แต่มันสาดไฟไฟคืนใส่หลวงตา หลวงตากลัวเขาจะยิงสวนแล้วปิดประตูข้างในอีก ทีนี้ไอ้คน คนหนึ่งมันยืนอยู่ข้างนอกนะมันคนส่องไฟมันส่องไฟใส่ต้นไม้ให้คนเลื่อยตัด หลวงตาก็มีโอกาสได้ออกจากประตู เปิดประตูวิ่งเลยหลวงตาวิ่งไปหาท่านรองเจ้าอาวาสอยู่ ด้านทิศตะวันตก หลวงตาเห็นแค่นั้น